สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหยกจะมารีวิวไอเทมที่หยกรักมากๆเลย นั่นก็คือน้ำมันหอมระเหยค่ะ ตัวนี้นะคะจะบอกเลยว่าถ้าเรารู้จัก essential oil ดีๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเลยนะ เพราะว่าตัว essential oil เนี่ยเขาเป็นสารที่สกัดมาจากธรรมชาติ อยู่ในกลุ่มของสารที่มีกลิ่นหอมของพืชนะคะเขาจะสกัดมาจากไม่ว่าจะเป็นใบ จากเมล็ด จากรากจากเปลือกไม้นะคะ ที่เขาเป็นกลุ่มสารอินทรีย์ชนิดหนึ่งที่มีกลิ่นนะคะสามารถระเหยได้ ตรงนี้ค่ะสามารถมีผลในการรักษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร่างกายอารมณ์นะคะ แล้วตัวนี้หยกก็ใช้ในเรื่องของการปรับอารมณ์ด้วยนะคะ คือดีมากนะคะ เดี๋ยววันนี้หยกจะมารีวิวเซตพรีเมียม starter kit ตัวนี้นะคะ เซตนี้นะคะเขาจะประกอบไปด้วย essential oil นะคะ สิบสอง ตัว แล้วก็ diffuser หนึ่ง ตัวนะคะ diffuser ก็คือตัวพ่นไอเนาะสามารถเปลี่ยนสีได้ เจ็ด สีเลย ตามจักระในร่างกาย ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็น Stress Away นะคะ ตัวนี้จะเป็น blend ค่ะ เป็น blend ผสมน้ำมันหอมระเหยอยู่ในตัวเดียวนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการคลายเครียดนะคะ ตัวนี้จะมีกลิ่นออกแนว citrus citrus นิดนึง สดชื่นสดชื่น ดมแล้วแบบผ่อนคลายมาก คือตัวนี้คือมีรุ่นพี่หยกคนนึงอะค่ะ เขามีเรื่องเครียดเรื่องงานนี่แหละ เขาใช้ตัวนี้นะคะ หยดลงบนฝ่ามือหนึ่งหยดตัวนี้ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเกรดบำบัดแล้วก็ organic ด้วย คือพูดง่ายๆหนึ่งหยดเนี่ยนะคะเขามีโมเลกุลเล็กมาก เล็กกว่าไวรัสอีกนะคะ ก็เลยสามารถที่จะซึมเข้าสู่เซลล์ร่างกายได้รวดเร็วมากนะคะ วิธีการก็คือใช้นิ้วอะค่ะ วนนะคะ เพื่อกระตุ้นน้ำมันหอมระเหย เพื่อให้แบบมีความถี่มากขึ้นเนาะ แล้วก็วนไปแบบนี้ อ่า วนทั่วมือเลยนะคะ แล้วก็เอามาปล้องที่จมูกค่ะ แล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วเป่าออกทางปากนะคะ ก็คือช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายสงบนะคะ รุ่นพี่หยกเนี่ยที่เขาใช้เนี่ยเขาสามารถคิดงานต่อได้เลย ตอนแรกเครียดมากนะคะ พอเขาดมปุ๊บเขาเปลี่ยนเลย ส่วนตัวหยกเองเนี่ยหยกใช้ตลอดบอกเลย ถ้าเกิดใช้ทุกวันต่อเนื่องนะ พลังงานเราจะดีมาก และอีกตัวหนึ่งที่หยก love มากเลย ก็คือ Peace and Calm ตัวนี้หยกจะชอบใช้ตอนหยกทำสมาธิ หรือไม่ก็ตอนที่ใกล้นอนแล้ว หรือว่าต้องการความสงบอะต้องการแบบ relax ผ่อนคลายแบบฉันอยากพักผ่อนอะเออก็ใช้ตัวนี้พูดง่ายๆคือ essential oil อะนอกจากช่วยในเรื่องของ physical แล้วอะช่วยเรื่องของ emotion แล้วอะเขายังช่วยเรื่องของพลังงานด้วย ต่อไปตัวต่อไปที่หยกชอบเหมือนกันนะคะ ก็คือ lavender ค่ะ ตัวนี้ lavender นะคะ ใครๆก็รู้จักอยู่แล้วนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Pure Therapeutic Grade Essential Oil พูดง่ายๆทุกตัวของ Young Living ยี่ห้อนี้เขาทำจาก organic organic ก็คือ เขาต้องมีพื้นดินที่ไม่มีสารเคมีเนี่ยมากว่า ห้าสิบ ปีนะ ถึงจะสามารถจะเรียกว่าออร์แกนิกได้ สกัดก็คือไม่ได้ใช้สารเคมีในการสกัดอะแต่ใช้ไอน้ำในการสกัดออกมา เพราะฉะนั้นแล้วปลอดภัยได้เลยว่าอุ่นใจได้เลยว่าเราไม่ได้ดูดดมสารเคมีอ่ะ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันในเรื่องของ lavender เนาะช่วยเรื่องการผ่อนคลาย หรือถ้าเกิดใครเป็นแผลถลอกนะคะ ยุงกัดอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถใช้ lavender เนี่ยในการสมานแผล การแพ้อย่างเงี้ยได้หมดเลย ตัวเนี้ยเราสามารถ direct ทาหน้าได้ด้วยนะทุกคน ตัวเนี้ยสารพัดประโยชน์มาก lavender อีกตัวหนึ่งก็คือตัว valor ค่ะ ตัว valor นี่หยกก็ชอบมากเลยนะ เขามีฤทธิ์ในเรื่องของการช่วยเพิ่มความมั่นใจ self-esteem ความกล้าหาญนะคะ ตัวนี้คือเขามี story เคยเล่ามานะ เป็นทหารโรมัน สมัยก่อนเนี่ยเป็น story ของเขาเลยนะ เขาจะใช้ในการอาบทหารนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ อาบให้ทหารเนี่ยก่อนออกไปออกรบ เพื่อปลุกความมั่นใจ ปลุกความฮึกเหิม ความกล้าหาญตัวนี้ทุกคนต้องใช้อยู่แล้วอะไปหาลูกค้าต้องการทำอะไรใหม่ๆ ต้องการความมั่นใจไปเจอผู้คนอย่างเงี้ยเราต้องการความมั่นใจเนาะหยกก็จะแบบใช้ตัวเนี้ย valor หยดนะคะดมก่อนไปเจอผู้คนหรือก่อนจะไลฟ์หรืออะไรพวกนี้หยกก็จะใช้ตัวนี้ด้วย หรือว่าถ้าเกิดตัวนี้หยกเอาไปทำให้พ่อหยกก็คือสามารถช่วยในเรื่องของการลดอาการกรนไปทาตรงหัวแม่เท้า พ่อหยกก็นอนกรนเบาลงน้อยลงนะคะ ก็ใช้ได้ผลมากเลยตัวนี้ค่ะ อีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็เลิศมากนะคะ ตัวนี้ frankincense ตัวนี้แบบคือถ้าเกิดพูดภาษาไทยให้คนเข้าใจง่ายเนาะ frankincense ก็คือกำยานนั่นแหละนะคะ ตัวนี้มีตำนานเก่าแก่ตั้งแต่ยุคอียิปต์เลย รู้ไหมคะว่าเขาใช้ frankincense เนี่ยในการบูชาเทพนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วที่สำคัญน่ะเขาอยู่ในส่วนผสมของการทำมัมมี่ด้วยตัวนี้ แล้วก็เป็นสูตรลับความสวยอมตะของคลีโอพัตราด้วยนะคะ คือเขาจะหยดในการบำรุงผิวหน้าช่วยให้เราไม่แก่เออตึงกระชับนะ ตัวนี้ก็สามารถเอาไปหยดใส่ครีมได้ บางครั้งหยกก็ใช้หรือบางครั้งนะทุกคนหยกจะใช้กะละมังหนึ่งนะคะใส่น้ำแข็ง แล้วก็หยด frankincense หยด lavender นะคะ แล้วเอาหน้าจุ่มลงไปเลยค่ะทุกคน แล้วแบบพอเงยหน้าขึ้นมานะ มันสดชื่นมากอะ่ะ แล้วถ้าเกิดช่วงไหนทำบ่อยๆ คือรูขุมขนจะกระชับ แล้วก็หน้าชุ่มชื้นมากเลยอะตัวนี้นะคะ frankincense ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น lavender ค่ะ ถ้าเกิดตัวนี้จะช่วยในเรื่องของระบบการหายใจ ถ้าเกิดหายใจติดขัดจมูกแน่น ต้องการให้จมูกโล่งเนี่ย ตัวนี้ช่วยได้เลยนะคะ เขาทำมาในฝาที่กันเด็กเด็กเปิดง่ายๆด้วยนะคะ เป็นตัวล็อกนะคะ ต้องกดแล้วค่อยหมุน อ่า ตัวนี้ safe มาก แล้วก็ใช้เปิดโพรงจมูกนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่หยก love มากเลยนะคะ ช่วยแก้ปวด อ่า ตัวนี้นะคะก็คือ panaway ค่ะ panaway เนี้ย ตัวนี้มันจะออกฤทธิ์ร้อนๆเย็นๆนิดนึง นะคะหยกก็จะใช้นวดปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะก็ใช้ตัวนี้แหละหายมากเมื่อวานก่อนหยกให้พี่คนนึงเขานวดให้ช่วงตรงเนี้ยเขาแค่นวดเบาๆเองนะถูไปถูมาถูไปถูมาต้นคอที่หยกปวดเรื้อรังมาเนี่ยคลายเลยดีดีขึ้นเลยค่ะดีขึ้นเลยตัวเนี้ยนะ Panaway เจ๋งมากถ้าเกิดจะให้เจ๋งเนี่ยต้องใช้คู่กับตัวนี้เลยค่ะ peppermint อ่าตัวเนี้ย peppermint ก็คือมันจะเป็นเกรด Vitality Vitality ก็คือสามารถดื่มได้กินได้อ่าบางคนนะคะปวดไมเกรนก็สามารถใช้ peppermint เนี่ยแหละในการช่วยในเรื่องของการอาการปวดหัวไมเกรนนะคะหรือถ้าเกิดสมมติว่าสมองไม่โล่งเลยต้องการให้แบบสมองโล่งๆหน่อยอ่ะเราสามารถหยดใส่หัวแม่โป้งแบบเนี้ยแล้วเราก็ เอาเข้าไปแตะที่เพดานด้านบนอ่ะมันจะทำให้เราแบบหัวสมองเปิดโล่งมากสบายมากหรือแบบที่หยกชอบทานเลยหยกชอบหยดใส่น้ำอุ่นแล้วหยกดื่มเพราะว่ามันจะช่วยลดความอยากอาหารด้วยค่ะทุกคนคือสาวๆใครต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะก็ตัวนี้เลย peppermint นะคะหยดใส่น้ำหนึ่งแก้วหรือประมาณสักขวดนึงอย่างเงี้ยค่ะดื่มทั้งวันเลยจะช่วยลดอาการอยากอาหารได้นะคะก็ตัวนี้นะคะแล้วถ้าเกิดใช้ภายนอกก็ผสมกันแล้วก็นวดนะคะจะช่วยเรื่องการคลายกล้ามเนื้ออาการปวดกล้ามเนื้อปวดกระดูกได้ดีมากๆ lemon ตัวนี้นะคะเกรด Vitality เหมือนกันแล้วก็ตัว citrus Fresh นะคะตัวนี้ก็จะเป็นแบบเหมือน citrus กลิ่นส้มๆนิดนึงหอมมากเมื่อกี้ให้น้องคนนึงได้ดมนะคะก็ชอบมากเลยใช้ในการฟอกอากาศค่ะเหมือนกับปรับเฮ้ยห้องมีกลิ่นอับแล้วก็ใส่ diffuser อย่างเงี้ยค่ะกระจายทั่วห้องก็จะฟอกอากาศให้สดชื่นนะคะหรือจะอยากจะหยดใส่น้ำให้มีกลิ่นหอมอย่างเงี้ยก็ได้ทำให้เราดื่มน้ำได้เยอะมากขึ้นในแต่ละวันด้วยแล้วก็ตัว lemon ตัวนี้หยกก็ love love มากเพราะว่าเขาช่วยดีท็อกซ์ค่ะตื่นเช้ามาเนี่ยเคยได้ยินใช่ไหมคะที่เขาบอกว่าให้กินน้ำผสมมะนาวอะไรประมาณนี้แต่มันจะกัดกร่อนฟันถ้าเรากินแบบนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดเราใช้ lemon ตัวนี้มันไม่มีฤทธิ์เป็นกรดค่ะเขาสกัดมาแค่สรรพคุณของ lemon มันจะช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ลำไส้ทำความสะอาดลำไส้และที่สำคัญใช้แล้วนะแล้วอุจจาระนิ่มด้วยคือแบบถ่ายง่ายมากอ่ะแบบคือหยดใส่น้ำตอนเช้าๆนะคล่องเลยจ้ะนะคะดีมากๆตัวนี้ใช้คู่กันกับ Citrus Fresh ก็ได้หรือใครชอบแบบกลิ่นส้มก็ใช้กลิ่นส้มอ่าแล้วมาถึงตัวเด็ดสองตัวสุดท้ายนะคะตัวนี้เจ๋งอ่ะคือจะบอกว่าเจ๋งเกือบทุกตัวเลยก็คือตัวนี้ตัว thieves ที่แปลว่าหัวขโมยอ่ะฟังไม่ผิดหรอกเพราะว่าตัวนี้เขาเป็นเหมือนเครื่องเทศเขามีฤทธิ์ในช่วยเรื่องของภูมิต้านทานระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็ในเรื่องของการฆ่าเชื้อด้วยแบบเหมือน anti-bacteria anti-virus อะไรอย่างเงี้ยตอนที่หยกเจ็บคอเริ่มมีอาการแบบต่อมทอนซิลเริ่มบวมแล้วหยกจะใช้ thieves นี่แหละหยดใส่น้ำแล้วก็ดื่มคือมหัศจรรย์มากคือหยกดื่มอะ thieves เนี่ยตื่นเช้ามาหายเจ็บคอจากตอนแรกมันบวมๆตรงเนี้ยค่ะทุกคนเคยใช่ไหมที่แบบมีอาการเหมือนจะเจ็บคอแล้วเพราะว่าทอนซิลเราเริ่มเจ็บเริ่มบวมแล้ว เรากินตัวนี้หายหายแบบดีมากไอตัว thieves เนี่ยคือมันเคยมีเรื่องว่าแต่ก่อนที่มันมีกาฬโรคระบาดในแถบยุโรปหรืออะไรเนี่ยแล้วมีคนตายเยอะมากอะ่ะแล้วเหมือนโจรสลัดเขาอยากจะเข้าไปขโมยแบบทรัพย์สมบัติที่ติดตัวกับศพอย่างเงี้ยเขาใช้ตัว thieves เนี่ยแหละอาบทั้งตัวเลยแล้วก็เข้าไปขโมยทรัพย์สินที่ติดตัวศพอะออกมาจนทางการงงว่าทำไมไม่ติดเชื้อโรคคนอื่นแบบไม่กล้าเข้าไปเลยนะเพราะว่ามันติดเชื้อโรคกลับมาเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาใช้ตัวนี้แหละในการที่เหมือนกับฆ่าเชื้อแล้วเขาไม่ติดโรคเลยก็คือ thieves ตัวนี้หยกเคยเอาไปทำทดลองกับตัวเองนะคือเอาไปหยอดกับขนมปังซึ่งตอนนี้ขนมปังไม่อยู่แล้วหยกหยอดใส่ขนมปังแล้วหยกก็แพ็คติดเลยถุงร้อนน่ะแล้วก็ทับด้วยไอตัวทำความร้อนนะคะแล้วเก็บเอาไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันจะมีอันที่หยกเนี่ยหยด thieves กับอันที่หยกไม่หยด thieves คืออันที่หยกหยด thieves อ่ะมันไม่ขึ้นเชื้อราแต่ไอตัวที่หยกไม่ได้หยด thieves อ่ะขนมปังมันขึ้นเชื้อราคือสุดๆอ่ะตัวนี้นะคะยอดมากนะคะประทับใจแล้วก็ตัวนี้อีกอันหนึ่งที่เลิศเลิศจ้ะนะคะนี่ก็คือตัว digize digize เนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของระบบการย่อยอาหารใครแบบเป็นกรดไหลย้อนกระเพาะอาหารหรือกรดเกินนะคะปวดท้องอะไรเงี้ยแสบท้องหรือท้องอืดนะใช้ดีมากหยดใส่น้ำแล้วก็ดื่มมันจะเลอออกมาแบบดีมากใช้กับ peppermint ก็ได้แต่ถ้าเกิดหยอดกับ peppermint คู่กันมันจะค่อนข้างเผ็ดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหยกจะแนะนำก็คือหยดแยกแล้วก็ดื่มตัว digize เนี่ยเราสามารถมาทารอบสะดือได้ด้วยถ้าสมมติว่าเราปวดท้องเราทาตรงท้องเราได้หมุนตามเข็มนาฬิกาแบบนี้ค่ะก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดท้องได้ดีมากๆนะคะสำหรับ Essential Oil ทั้ง สิบสอง ตัวในเซ็ต Premium Starter Kit นะคะของ Young Living นะคะตัวนี้ก็นำเข้าจากอเมริกาเนาะถ้าเกิดใครสนใจนะคะไม่อยากใช้ยาที่เป็นสารเคมีแล้วอยากเริ่มที่จะปรับนะคะไลฟ์สไตล์ตัวเองให้เป็นแบบ organic นะคะสามารถทักมาปรึกษาหยกนะคะหรือแบบมาสั่งเซตตัวนี้ได้นะเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการใช้ให้ว่าใช้ยังไงจริงๆมันมี blend อีกเยอะมากเลยให้เราได้เลือกใช้ถ้าเกิดเรารู้เรื่องของ essential oil นะเราแทบไม่ต้องใช้สารเคมีเลยแหละเป็นโรคอะไรเราสามารถใช้ essential oil ในการรักษาดูแลร่างกายแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะหยกไปก่อนถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอดเนาะ แอท หยกกี้ วาย โอ เค เค วาย แล้วเจอกันนะคะคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับดีๆในการใช้ essential oil อีกเยอะมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย